ไปเลยลูก
ป๊าป๊ากำลังมาแล้วมันรอจะเอกกัน
สามคนนี้กำลังแกล้งป๊าป๊าครับ ดูท่าทางคำแพงน่าจะเป็นหัวโจกในเรื่องนี้นะครับ ยืนรอจ้าเอ๋อยู่นานแต่ป๊าป๊าก็ยังไม่เข้ามาสักที คำแพงก็เลยบอกว่าต้องหาที่ซ่อนใหม่ คำแพงเนี่ยร้ายกาจมากๆเลย
อย่าซ่อนไกลเกินไปเดี๋ยวป๊าป๊าหาไม่เจอ
บางคนก็ต้องซ่อนในผ้าม่านบางคนก็ต้องซ่อน
แพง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 เรามาซ่อนตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้อากุ้ง
ถูก
อากุ้งแล้วมาเร็ว
ส่วนป๊าป๊าก็มาถึงบ้านพอดีนะครับ แน่นอนครับเข้ามาปุ๊บแปลกใจเลย หายไปไหนกันหมด ตามหาอยู่นานนะครับ แต่ก็หาไม่เจอป๊าป๊าก็เลยใช้วิธีการหลอกล่อว่าจะสั่งขนมครับ เพราะว่าปกติแล้วถ้าพูดแบบนี้คำแพงจะออกมา แต่ปรากฏว่ารอบนี้ไม่ได้ผลครับ สั่งขนมดีกว่า สั่งขนมกินคนเดียวดีกว่า เอ๊ะหรือว่าจะสั่ง อะไรกันนะ เอา
ก็จำ
น้องไปไหนโชว์
ไม่รู้ค่ะ
ตามหาอยู่นานมากครับ แล้วก็หาไม่เจอ เลยต้องไปถามน้องโชครับ แต่น้องโชก็ไม่รู้นะครับ แต่สุดท้ายก็เจอนะครับ เพราะว่าน้องวายุเฉลย นี่ไงตั้งใจจะแกล้งป๊าป๊าใช่ไหม โดนเอาคืนเลย ตอนที่ป๊าป๊าจ้าเอ๋ทำเอาอากุ้งสะดุ้งเลยนะครับ คำแพงตกใจถึงขั้นนั่งลงกับที่เลยนะครับ แน่นอนครับบ้านเราพอมาถึงบ้านสิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือกอดกันครับ มากอดเลยคิดถึง วันนี้ไปเรียนเป็นไงบ้างลูก ทุกวันนี้อากุ้งกล้าใส่เสื้อเอวลอยแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวเล็กลงเยอะเลย เพราะว่าอมาริต้า ตอนนี้เริ่มสั่งได้แล้วนะครับ พร้อมส่ง กาแฟมะพร้าวสบู่นีออน และสินค้าทุกอย่างก็พร้อมส่งทุกรายการเลยครับ
ใช่ไหมครับ
วันนี้หนูจะสรุปว่าทานข้าวกับอะไร
มาล่า
วันนี้คำแพงกับพี่เบียร์อยากกินชาบูหม่าล่านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทานข้าวพร้อมหน้ากันมานานมากเลย แต่เสียใจนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าร้านประจำของเราตอนนี้ปิดทุกสาขาเลยป๊าป๊าก็เลยต้องหาร้านอื่นดูก่อนนะครับ ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะถูกปากเหมือนกับร้านเดิมของเราหรือเปล่า
พ่อหรือว่าเราจะกินหมูกระทะดี
อะไรนะครับ
เพราะว่าเราไม่ได้กินนานแล้ว
จริงไหมลูกหนูกินไหมลูก
ส่วนคำแพงบอกว่าหรือว่าเราจะกินหมูกระทะกันดี เพราะว่าเราไม่ได้กินหมูกระทะมานานแล้ว คำแพงตื่นเต้นทุกครั้งที่เราได้ทานข้าวกันพร้อมหน้านะครับ และเวลาที่คำแพงดีใจสังเกตง่ายๆ นั่นก็คือจะเดินรอบบ้านแบบนี้ครับ และตอนนี้เดินมากวนพี่โชที่กำลังซักผ้าอยู่ด้วย
โดนเด็กๆที่ทำไมกินอันเนี้ยทำไมกินใช่ไหมแต่แมลงวันมาเข้าไปเนี่ยนะทำไมเลยเผลอกินแมลงวันเข้าไป
กินแมลงวันเลยเหรอ
ตอนที่ป๊าป๊ากับพ่อเวกำลังเลือกร้านชาบู คำแพงเดินมาบอกว่า ตอนนี้อากุ้งผอมลงแล้วเพราะว่าอมาริต้า แต่ถ้ากินหมูกระทะระวังจะอ้วนขึ้นนะ
หนูว่าหนูไม่น่าจะ กินหมูกระทะดีกว่า เพราะว่าอากุ้งอุตส่าห์กินอันนี้แล้วผอมลงแล้วทีเนี้ยถ้าอากุ้งกินหมูกระทะทีเนี้ยอากุ้งจะอ้วนขึ้น
อ๋อ
ส่วนป๊าป๊าแน่นอนครับชาบูไม่อยู่ท้องแน่ๆเพราะเวก็เลยทำอ่อมตับไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับ หลังสั่งอาหารเสร็จเราเดินไปดูผักที่เราปลูกไว้นะครับเพราะว่าตั้งใจจะเอามากินกับชาบูหม่าล่า เดินออกมาปุ๊บเห็นพี่เบียร์ยืนรออยู่หน้าบ้านพร้อมกับการอยากอวดผักที่ปลูกไว้แล้วก็มีน้ำอัดลมมาหลอกล่อน้องด้วยนะครับ รอบนี้ผมพี่เบียร์หนาขึ้นแล้วนะครับพี่เบียร์มีปัญหาผมบางเพราะว่ากรรมพันธุ์เหมือนป๊าป๊าเลยครับพอป๊าป๊าทำยาให้กินตอนนี้ดกดำเลยครับ
ต้น
เราก็เลยรื้อออกหมดเลยเหรอ
ใช่ครับต้นมันจะยาวๆแบบเนี้ย
ที่หลังอ่ะ อย่าเปิดอันนี้
กินแล้วมันจะขม
เดินมาถึงแปลงผักตกใจกันมากเลยนะครับเพราะว่าผักไม่เหลือสักต้นเลยพี่เบียร์บอกว่าแสงแดดไม่พอทำให้ผักยืดตัวหาแสงและผักก็เลยไม่สวยครับพี่เบียร์ก็เลยตัดสินใจรื้อออกใหม่หมดแล้วก็จะปลูกใหม่อีกที แต่ใบยี่หร่ายังสวยดีนะครับเพราะว่าแสงแดดเต็มที่มาก
ของอาหารใต้
อ๋อนึกว่าใบงานที่เอาไปกินกับหมูย่างเกาหลี
อันนี้โดนแดดน้อยเหมือนกันก็เลยยืดขึ้นเหมือนกันก็เลยเอาออกมาไว้ข้างนอก
ส่วนต้นกะเพราและผักแมงลักที่ปลูกไว้ข้างนอกตอนนี้ยังงามดีอยู่นะครับซอเวเสียดายเพราะว่าวันนี้อ่อมตับไก่ให้กับป๊าป๊าแต่ว่าไปซื้อผักที่ตลาดลืมไปว่าเราปลูกผักแมงลักไว้ด้วยนะครับ
แมงลัก
โอ้ยผักอีตูอุ้ยวันนี้อ่อมน่าจะมาเดินมาเอาพี่ลืมเลยเบียร์พี่ก็หาผักอีตูไม่เจอ
เฮ้ยฝนตกแล้วเตรียม
ฝนตกแล้วลูกไปไปไป
วายุเตรียมโต๊ะไว้ข้างหลังตรงนั้นนะต้องไปเก็บอ่ะ
คุยกันไปไม่นานครับสักพักหนึ่งฝนตกก็เลยต้องรีบเข้าบ้านกันก่อน แต่ซอเวก็ไม่ลืมเก็บผักไว้ทำกับข้าวนะครับ จริงๆแล้ววันนี้พี่เบียร์เตรียมโต๊ะไว้ทานชาบูที่สวนกันนะครับแต่ตอนนี้ฝนตกพี่เบียร์ก็เลยต้องเก็บโต๊ะก่อนเราก็เลยต้องทานชาบูกันในบ้านเหมือนเดิมเอ็นดูพี่เบียร์มากๆเพราะว่าตั้งใจจัดสถานที่รอทุกคนเลยครับ ส่วนซอเวนานๆได้เจอฝนทีอาการก็จะประมาณนี้นะครับ
โอ้หัวสิหัวสิมูน
อืมอะไรอะครับโชว์พี่วายุหน่อยเร็ว ฉันชอบดูทีวี
เข้ามาในบ้านคำแพงอวดผลงานที่โรงเรียนก่อนเลยครับแล้วก็เดินมาอวดป๊าป๊าด้วยทุกครั้งที่คำแพงโชว์ผลงานสิ่งแรกที่ป๊าป๊าจะบอกลูกทันทีนั่นก็คือป๊าป๊าภูมิใจในตัวหนูที่สุดเลย
มันแพงกว่าที่เคยซื้อ
อ๋อแล้วก็เขียนตามกระดานเหรอครับ
บอกว่าก๊อปปี้แล้วก็หนูเขียนเสร็จเป็นคนแรกถึงอีก
มันซื้อเป็นโลเลย
159 บาท
17เล่มเลย
คือใหญ่เป็นร้อย
เสร็จคนแรกเลยเหรอครับ
250
เก่งมากเลย
เสร็จ
299 ด้วย
เป็น 17 17
อันนี้เท่าไหร่
เป็น
หนูจำได้ไหมครับว่าอ่านว่ายังไง
ฉันชอบดูทีวี
เก่งมากเลย โอ้ย แค่อ่านออกแค่นี้เราก็ดีใจมากแล้วเผื่อหนูรับปริญญานี่แบบปานี่ฉลองปิดหมู่บ้านเลยนะลูก <laughs> อากุ้งกับพี่เบียร์จะรับปริญญาเมื่อไหร่
2 ปี2 ปี
ส่วนพี่เบียร์กับอากุ้งต้องรออีกประมาณ 2 ปีถึงจะได้รับปริญญานะครับ ทุกครั้งที่มาเจอกันพี่เบียร์จะมีของเล่นใหม่มาอวดน้องเสมอ และวันนี้เป็นแท่งสีอะไรบางอย่างที่ป๊าป๊าไม่รู้จักนะครับ แต่ดูแล้วน้องน่าจะชอบเลยแหละ
เป็นซองหรือ
แต่อันนี้มันมีเชือกนี่วิธีการเล่นคือ
คือ
เวลาพอมีไฟปุ๊บแล้วคำแพงก็หมุนหมุนหมุนอย่างเงี้ยคอยดูนะเดี๋ยวพี่เบียร์ อ่ะหนึ่ง สองสาม เสร็จปุ๊บคำแพงก็หมุน มันจะมีเสียงด้วย อ่ะ
มาฟังคำแพงเล่าความฝันให้ทุกคนฟังกันครับ
เมื่อคืนหนูฝันว่า
ว่า
หนูฝันว่าหนูเล่นเกม Roblox แล้วหนูไปเจอด่านสงกรานต์ของไทย แล้วทีเนี้ยมันก็มืดค่ำใช่ไหมแล้วทีเนี้ยหนูอยู่ในเกมใช่ไหมทีเนี้ยหนูก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาในตัวจริงของหนู
จริงเหรอ
เพราะว่ามันมืดแล้วก็หนูเห็นเงาอะไรใหญ่ๆนั่นก็คือเปรตแล้วก็รูปภาพเปรต
แล้วหนูทำยังไงลูก
แล้วหนูก็รีบวิ่งหนีแล้วก็รีบเตะใส่
ว้าวเก่งครับ
เมื่อคืนน่ะพ่อไม่ได้ฝันนะแต่อันนี้คือเรื่องจริงตอนแรกพ่อได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยพ่อหนูเคยเห็นข่าว
แล้วพูดแบบไม่เปิดโอกาสให้พ่อเวพูดเลยนะครับ
ฟังพ่อก่อนที่พ่อเมื่อคืนพ่อกลัวมากเลย
ทีเนี้ยหนูเห็นข่าว
หนูไม่ฟังพ่อเลยใช่ไหม
ก็ฟังอยู่ครับ
แต่หนูอยากเล่าก่อน
เมื่อคืนน่ะเสียงอะไรก็คึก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 
เสียงเท้า
ตอนแรกพ่อนึกว่าเสียงไดน้ำละหมด แต่พอพ่อจะลุกขึ้นมาตรงปั๊มน้ำรู้ไหมพ่อหันไปข้างๆหูพ่อเสียงหนูกลนะลูก
วันนี้เรารอชาบูกันนานมากจริงๆครับ จนพ่อเวต้องหยิบกล้องมาไลฟ์สดใน TikTok รอ
สวัสดีทุกคนกันครับมีทุกคนมาเข้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเขาดูยังไง
ไม่เห็น
จะอยากจะเจอคุณเอไหมครับ
ขวาครับ
ไลฟ์ได้แป๊บหนึ่งคำแพงบอกว่าป๊าป๊าต้องมาไลฟ์สดด้วยกันนะ
คุณเอมาแล้ว
คุณเอมาแล้วครับ
คุณเอครับเชิญครับ เชิญนั่งตรงนี้ได้เลยครับ
อุ้ยคนดู48คนแล้ว
สรุปกลายเป็นว่าเราได้ไลฟ์สดกันทั้งบ้านพร้อมหน้าครั้งแรกเลยครับ
วันนี้เราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะ
พร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับทำไมเราถึงอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา
วันนี้จะกินข้าวเย็นค่ะ
วันนี้จะมากินข้าวเย็นปกติเราก็กินข้าวเย็น
สวัสดีค่ะอาจารย์กันใหญ่เลย
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับตอนที่เราไลฟ์สดมีคนส่งหัวใจเป็นของขวัญให้กับคำแพงด้วยนะครับและคำแพงตื่นเต้นดีใจมากๆยิ่งขอคนก็ยิ่งส่งมาให้คำแพงบอกว่าพูดปั๊บมาปุ๊บ
พูดปั๊บมาปุ๊บ
แล้วคำแพงก็พูดไม่หยุดเลยนะครับเพราะว่าอยากได้ของขวัญหลังจากนั้นมีการรีวิวขนมให้ดูด้วยนะครับกลายเป็นว่าไลฟ์นี้สนุกมากๆเลยครับ อันนี้ขนมเขาเรียกขนมอะไรครับลูก
ดอกจอกใช่ไหมครับ
ดอก
ใช่ไหมตัวเอง
ดอกจอก
ใช่ไหม
ได้บ้านเราเอิ้นดอกจอก
ดอกอันนี้ล่ะ อันนี้
ลูกจาก
อันนี้ลูกชีส
ลูกจาก
ลูกจาก
เขาเขียนว่าลูกชีสลูกชีส
ลูกชีสกับลูกจากต่างกันไหม
ต่างที่สีค่ะ ลูกจากจะเข้มกว่านี้จะเป็นมนมน
หลังจากที่รอนานแสนนานตอนนี้ชาบูมาถึงแล้วนะครับ โดยมีพี่เบียร์กับอากุ้งเป็นคนออกไปรับ เห็นพี่เบียร์ต้องเช็ดพื้นแบบนี้เพราะว่าถุงชาบูรั่วครับทำให้น้ำซุปเปื้อนบ้านไปหมดเลย คำแพงดูอารมณ์ดีมากเลยครับ ส่วนพ่อเวอากุ้งพี่เบียร์ช่วยกันจัดจานให้พร้อมทาน วันนี้เนื้อเหมือนจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ทุกคนดูกังวลว่าจะไม่อิ่มป๊าป๊าสั่งผัดไทยให้กับคำแพงครับ แต่คำแพงบอกว่าอยากกินเหมือนป๊าป๊าพ่อเวก็เลยต้องไปต้มให้ใหม่ เพราะว่าหม่าล่าจะเผ็ดไปสำหรับคำแพงครับ
แพงครับ
พอมันคนแซ่บเราต้องเพิ่มพริกพริกไม่พอ
บ้านเราทานอาหารรสเผ็ดครับ อากุ้งก็เลยต้องไปปั่นพริกกระเทียมเพิ่ม หลังจากชิมดูแล้วชาบูหม่าล่าร้านใหม่นี้อร่อยไม่แพ้ร้านเดิมเลยนะครับ แต่ป๊าป๊าก็ขาดอาหารอีสานไม่ได้อยู่ดี เพราะถึงชาบูจะอร่อยแค่ไหนก็สู้อ่อมตับไก่ของซอเวไม่ได้ครับ คำแพงได้ตะเกียบมาใหม่นะครับ เพราะว่าพ่อเวสั่งให้เพื่อให้ลูกได้ฝึกใช้ แต่คำแพงไม่ทานฟักทอง สุดท้ายก็เลยต้องเอาให้ป๊าป๊าแทน พี่เบียร์หลังจากปรุงน้ำจิ้มของตัวเองเสร็จเรียบร้อยไม่รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ได้กินแค่คำว่า อือหือ ส่วนอากุ้งก็มาพร้อมกับพริกปั่นโถใหญ่ครับ
อยู่นี่ลูก
เป็นอีกวันที่มีความสุขมากสำหรับบ้านเรา ที่ได้ทานข้าวพร้อมหน้า มีรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ ได้กอดกันและได้บอกรักกัน แล้วทุกคนล่ะครับ วันนี้ทานข้าวกับอะไร ได้บอกรัก ได้กอด ได้ยิ้มให้คนในบ้านแล้วหรือยัง ขอตัวไปทานข้าวกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ